สวัสดีเอฟซี ผู้ติดตาม ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี ลาว VIP ลาวสามัคคี VIP ลาวสตาร์ VIP เป็นจั่งใดมื้อวานนี่ พากันโชคดีบ่มื้อวาน มื้อนี้วันที่ 26 เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 25 ผ่านมาแล้ว เข้าสามลาวพี่น้อง เข้าสามลาว เข้าสามลาว มีสี่ เข้าสามลาว ลาว VIP ได้ 16 รอบหนึ่ง ลาวสามัคคี VIP ลาวสามัคคีธรรมดาหลับ ลาว VIP ได้ 16 หนึ่งรอบ คือวิ่ง 1 เข้า 1 นะพี่น้องเนาะ วิ่งรูด 1 รูด 5 รูด 1 ลาวสามัคคี VIP ก็วิ่ง 3 วิ่ง 3 วิ่ง 8 เข้า 8 สามตัวรูดเข้า 9 พี่น้อง ก็เลยเข้าสองอย่างสองรอบเนาะ คือเข้า <coughs> คือได้ 86 กับ 49 มาแตกนำเด้อพี่น้องเด้อ มีแตกเด้อ นี่คือแตกนี่ 49 ตัวจ๋อพี่น้อง นี่ตัวจ๋อแตก จ๋อกะแตกนำ อันนี้ได้สองรอบ ได้สองเด้ง สองรอบ ลาวสตาร์ VIP กะเข้าวิ่ง 9 วิ่ง 7 รูด กะเข้า 9 พี่น้อง เข้า 9 เด้อ เข้า 9 สามตัวก็มา 6 6 นี่เข้าหลักร้อยพี่น้อง นี่ 6 นี่เข้าหลักร้อย มานี่ก็เข้า 6 นำหลักร้อย 9 นี่เข้า 94 ผ่านพี่น้อง ผ่าน ทุกอย่างผ่าน ผ่านไป <coughs> สบาย ผ่านดี ฮานอยก็สามรอบ อันนี้ก็สามรอบ ถือว่ามาตรฐานเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดผู้ใดโชคดี ผู้ใดมีโชคมีลาภก็แจ้งมาให้รู้จักแหน่เด้อ ผู้คนใดรู้จักแล้วก็มีแฮงใจสำบายใจดี คือว่ามีผู้ติดตาม มีผู้ใดค่าปลาทู ค่า กับข้าว ฆ่าหมูฆ่าไก่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะแจ้งมาให้เบิ่งแหน่ พอให้ผู้คนได้สำบายใจว่า เฮ็ดจัดออกไปแล้วกะ พี่น้องกะได้ <coughs> โชคได้ลาภกัน บ่แม่นจัดออกไปแล้วกะให้พี่น้องเสียเงินเสียทองกันเนาะ ให้ได้เงินได้ทองกัน เอา บ่เว้าหลายยายห่าง จัดไปเลย ลาวสามัคคี ลาวสามัคคีก่อน จัดไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็แตกอีกแล้ว วันที่ 26 เด้อ มื้อแลงนี่ก็รวยกันแล้ว เทิงลาวพัฒนา รวมกันสามอย่างมื้อแลง จับคู่ 38 38 41 41 41 51 51 84 84 84 43 43 วิ่ง วิ่ง 38 38 สามตัว สามตัว 4 3 8 ผู้เข้ามาใหม่ยังงงเด้อ สามตัวนี่เป็นใบทะลุดเด้อนี่เด้อ ซอยเป็นตัวรูดสองตัว ถ้ารูดสามตัวเลยแฮ่งดีคักแล้ว บางทีมันก็เข้าอยู่สามตัว รูดสองตัวก็มี รูดสามตัวก็มี ถ้าถึงออกไปน้องย่าน น้องย่าน ไปเร็ว ออกไป ออกไป นั่น ไล่แมว ไล่กัดกันพี่น้อง หลายโต เบิ่งยาก มีแต่แมวผู้ วิ่ง 38 สองตัวกลมเด่นเน้นรูด สองตัว 38 สามตัวรูด 438 <coughs> ฝนตกปอกแป๊กปอกแป๊ก แต่เสียงฝนนะพี่น้องเด้อ ตอกแตกตอกแตก ฝนริน ฝนริน อุดมสมบูรณ์แล้วล่ะ ข้าวน้ำซ้ำปลาผู้คนก็ได้ ลาว VIP VIP ลาว VIP จับคู่ 56 56 01 01 05 05 05 แล้วก็ 67 67 61 61 วิ่ง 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 56 56 วิ่ง สามตัว 567 567 ตัวรูดพี่น้อง ตัวรูด รูดสามตัว สามตัวรูด 567 วิ่ง 5 6 7 สามตัวรูด 5 6 7 สองตัวรูดเด่น 56 คันผู้ใดว่าอยากรูดหลายก็รูดสองตัวนี้ 56 คันรูดสามตัวคือประกันล้านเปอร์เซ็นต์ ก็ประกันได้ทั้งสองตัวสามตัวแล้วว่า คันเอาสามตัวมันสิได้สองเด้งนำแม่พี่น้อง คันเอารูดสามตัว คันรูดสองตัวคือได้เด้งเดียว สามตัวนี่ได้สองเด้งสามเด้งเข้ามาโลด มันจะเพิ่มรายได้ขึ้นมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคี VIP ลาวสามัคคี สามัคคี ทีมลาวสามัคคีนี่ ทีมลาวร่ยวันนี่มิดๆ อยู่ เป็นจั่งใด บ่เห็นผู้ใดคอมเมนต์ บ่บอกข่าวเล่าแจ้งมาเลย หายๆ เงียบๆ กัน กดไลค์กดแชร์ก็บ่มี หมดกำลังใจแน่แล้วล่ะ แต่ว่าเลขออกดีๆ คันผู้ใดเห็นมื้อนี้แล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ มันสิหมดกำลังใจก่อนนี่ ปู่สิขี้คร้านเขียนให้เบิ่งเด้ อย่าพากันนิ่งเฉยอยู่เด้อ ได้ของดีแล้วบ่ บ่ส่งข่าวติ อย่าพากันนิ่งเฉยเลยเด้อ ปู่บ่มีกำลังใจ เลขก็คือออกดีอยู่ จับคู่ 47 47 47 473 3 4734 34 ส่งข่าวส่งข่าวให้ปู่ฮู้จักแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเบิ่งลาวสามัคคีลาวรายวันก็ได้ อย่านิ่งเฉยเลย มันสิหมดกำลังใจผู้เขียนเบิ่ง เลขแตกดีอยู่ คนถึงบ่ส่งข่าวอีหยัง มีมิดซีรี พากันได้แล้วดีใจไป จั่งใดคือบ่ส่งข่าวส่งข่าวมาเบิ่งอยู่เด้อปู่ ก็บอกขึ้นมาซั่นตั๊ว จั่งมีกำลังใจได้คิดค้นขึ้นมาอีกต่อไป 34 71 64 64 เข้ามาหยัง เข้ามาหยัง ออกไปเร็ว น้องอยู่นี่มันย้านอยู่นี่ มันหดอยู่นี่ 64 64 ลาวสามัคคีเนาะ 45 ต้องเบิ่งให้ละเอียดพี่น้อง บ่ซั้นมันสิเขียนผิดข้อ 45 เขียนผิดแล้วก็ขี้คร้านลบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 45 45 63 นี่เข้าไป เข้าไป เข้าไป เข้าไปเร็ว เข้าไปเร็ว เดี๋ยวเขานอน 45 63 63 แม่นบ่ 63 แม่น 63 63 วิ่ง วิ่ง เหลือหน่อยๆ แล้วพี่น้อง เหลือหน่อยๆ ก็เอาหน่อยๆ แล้วเนาะ 46 เฮ้ย 47 วิ่ง 47 วิ่ง สามตัว 147 147 เบิ่งเอาเด้อ หน่อยๆ หนึ่งเด้อ นี่เด้อ ตัววิ่ง ขยายผิดทาง เลยเหลือหน่อย มันมีหกคู่ <coughs> วิ่ง 47 สามตัวรูดอยู่นี่หน่อยๆ เหลียวเห็นอยู่นี่ดอกอะ ใส่ดุลพินิจเอาเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งก็ลืมเขียน เอา มันจังเขียนก็ได้ดอก กลมเด่น รูด 4 7 สามตัวรูด 1 4 7 วิ่ง สามตัวรูด 1 4 7 เขียนแต่เป็นตัวรองซื่อ คนบ่เอาเข้าไปรูด บอกรูด รูด คนก็บ่เอาเข้าไป <coughs> เอาจังใด เอฟซี ผู้ติดตามลาวสามัคคี ผู้ติดตามลาวรายวัน คอมเมนต์มาให้เห็นแหน่เด้อ บอกในหน้าจอมาแหน่ อย่าขานบอกปู่บ่เห็นว่ามีผู้ใดบอกรายงานมาจังใด มันเลยขาน แต่ก่อนพอมีผู้รายงานอยู่ เดี๋ยวนี้เงียบไปเลยแหม อยากขานเขียนแล้ว เลขก็คือเข้าดีอยู่ ก็มีผู้เบิ่งอยู่ดอก แฮงพิมพ์คอมเมนต์ แฮงบ่พิมพ์มาหาแหม ลาวสตาร์ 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 VIP โอ้ VIP ลาวสตาร์ VIP จับคู่ 23 23 25 25 12 12 90 เอ้า มันคือเป็นจังซี่ มันยังมาสะดุดตัวนี้เนาะ บัดนี้ 90 19 19 วิ่ง คือยาวไปแท้เนาะพี่น้องเอ้ย วิ่ง 23 23 วิ่ง 23 วิ่ง 23 วิ่ง สามตัวรูดเอามาไว้ใต้เขานี่ 1 2 3 มันบ่มีที่เขียน เอาไว้ใต้ก็ได้ดอก เอา รูด 1 2 3 รูด วิ่ง 1 2 3 สองตัวกลมเด่นรูด รูดสองตัว 23 รูดสามตัว 123 เอาแต่ชื่อลง บ่มีเบอร์โทรแถวนี้ ปู่ขุน เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะแคปหน้าจอไว้เด้อ แคปหน้าจอไว้เด้อ ให้เข้ามาใหม่กะกดกระดิ่งไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดในการติดตามลาวรายวัน ผู้ใดมาเบิ่ง ผู้ใดมาชมอยู่ตลอดก็คอมเมนต์ให้เห็นแหน่ เดี๋ยวนี้บ่มีผู้ใดคอมเมนต์มาว่าจั่งใด ซื่อๆ อยู่ แต่ว่าก็มีผู้เข้ามาไลค์มานั่นอยู่ดอก หังบ่มีผู้คอมเมนต์ เป็นจั่งใดก็คอมเมนต์ให้ฮู้จักแหน่เด้อ เอา บ่เว้าหลายยายห่าง คือลาวสามัคคีก็มี 38 จับคู่ 38 41 51 84 43 วิ่ง 38 กลมเด่นรูด สองตัวรูด 38 สามตัวรูด 438 ลาว VIP จับคู่ 56 01 05 67 61 วิ่ง 56 กลมเด่นสองตัวรูด 56 สามตัวรูด 567 ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 47 34 71 64 45 63 วิ่ง 47 กลมเด่น 47 รูดสองตัว 47 รูดสามตัว 147 ลาวสตาร์ VIP 23 25 12 90 19 วิ่ง 23 กลมเด่น รูดสองตัว 23 สามตัวรูด 123 เอาพี่น้อง FC ผู้ใดเข้ามาแล้วกะแคปหน้าจอเด้อ ให้โชคดีกันทุกผู้ทุกคน มีโชคมีลาภกันมื้อนี้ละ 2 ทุ่มครึ่ง เริ่มสาย ให้โชคๆ ลาภๆ ก่อนนอน ให้มีโชคมีลาภก่อนนอน ให้ดวงดีๆ ก่อนนอน เฮงๆ ปังๆ เด้อ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดี